เยอะเยอะหลังนู้นนะ จริงๆ โอ
มา
้
ปลาปากปลาปาก ว้ายรถ
มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงนะครับ วันนี้ก็ ยามมองครับ ยามมองยามตุ้ม ยามบิดเผือกกันครับวันนี้ ยามมองยามตุ้มยามบิดเผือก แล้วก็สุดท้ายแล้วก็เก็บรอบครับ เก็บรอบ หาครับไปลุ้นกัน ยามมองก่อนนะครับ จะถูกไหม น้ำพัดเข้าข้างในน้ำไม่ลึกนะครับ น้ำตื้นๆ โอ้ไงมาแล้วมีตัว ปลาอะไรเอ่ย โอ้ปลาเอิญครับตายละ เอิญ ประมาณครับ เดินยามเอานะครับ ยามตุ้มหลังแรกครับ โอ้ยมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้น ใส่ไหนล่ะเรา โอ้มีถุงครับ กี่ตัว สาม สงสัยชอบให้ใส่น้ำลึกๆหรือเปล่า มีอาหารด้วย เนี่ยทำไม มีอาหารด้วย โอเคครับ โอ้ฟังครับ ไม่ถูกจะย้ายไปหาเพื่อน โอ้เงียบ โอ้มีตัวนึงครับ สวยสวยไม่ได้ หนึ่งตัว นี่ครับ โอ้โหหล่นเสียดายหลังที่สามเดี๋ยวน้ำลึกเหมือนกัน โอ้ เยอะเยอะอย่างนี้ จริงๆโอ้ ว้าวว้าว สุดยอดไปเลย เยอะมาก ประมาณล้วนๆครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว โอ้เสียดายไม่ได้ออกซิเจนนะครับ คิดว่าจะถูก โอ้ โอ้ หลังเดียวนะครับ โอ้ยมีเหยื่อแล้วโอเคโอเค สงสัยต้องมาใส่น้ำลึกแล้วครับ โอเคครับที่สี่ครับ จะโดนเหมือนกันไหม เงียบครับเงียบ แต่โดนอยู่ครับแต่ไม่เยอะ3แต้มครับ4แต้มโอ้สวยสวย ท้ายครับ เป็นไง ดิ้นไหมโอ้ เหมือนกันครับหลังนี้ สวยสวย เยอะอยู่เยอะอยู่ ดูครับ ชูบโอ้ไม่เยอะไม่เยอะแต่ตัวใหญ่ครับ โอเคครับ ผลงานปลาตุ้มครับ เข้าท่าเลยวันนี้ ผลงานวันนี้ครับของปลาตุ้ม สวยครับมีปลาตามเบ็ดแล้ว จะเสียที่ไม่ได้ออกซิเจนมา ต้องแช่น้ำตลอดครับ ตายง่ายมากครับปลาพวกนี้ ถ้ามีออกซิเจนก็จะอยู่ได้นานหน่อยโอเคเดี๋ยวเราพยายามเบ็ดเผือกกันเลยครับ ถึงแล้ว ยามเบ็ดเผือกครับเราต่อ โอเค มา เดี๋ยวเตรียมเหยื่อกัน เบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่ครับ สลับกัน โอ้โดนแล้วโดนแล้วหนึ่งแต้มครับ นี่แหละครับปลาที่เราต้องการ เบ็ดใหญ่ทีนี้ เบ็ดใหญ่เบ็ดเล็กสลับกัน ฮะ ปลาเสียมปลาเสียม โอ้ยโดนครับโดนโดน มันไม่รู้ปลาอะไร โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ปลาอะไร โดนแล้วเนี่ย ไม่รู้ดูอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่เดี๋ยวขอดูตัวหน่อย ไม่เห็นอยู่ ขึ้นน้ำมา โอ้ยปลาปากครับโอเค ปลาปากปลาปาก สวยครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เบ็ดเล็ก โอ้ย โอ้ยยกขึ้นแล้วกัน จูบ แต้มที่สอง ปลาปากเหมือนกันครับ ปลาปากปลาปาก ว้ายหลุดหลุดน้ำ โอ้ย หลุดมือครับตกน้ำ โอ้ย เสียดายเลย เงินได้ลาบแล้วเมื่อกี้ เอาไหมเอาไหม รุ้นกันต่อเผือกที่สองครับ หน้าข้ามอีกเส้นหนึ่งจากตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่ง สักวันเสาร์นะครับข้ามเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง ถ้าจะหมานขนาดเนี้ย <laughs> พอได้อยู่ครับพอได้กิน ตามหาปลาเนื้ออ่อน ตัวใหญ่ เราจะมีไหม ข้ามไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้ำจะแห้ง ก็จะมีน้ำขึ้นช่วงลอยกระทงแต่ไม่รู้จะขึ้นเปล่า เปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ ธรรมชาติ อึ๊บ มา กินกันต่อ เหยื่อลูกปลาเม็ดใหญ่ มีเหยื่อเยอะครับ ปลาอะไร โอ้ยพี่แค่ครับพี่แค่ แค่น้อย โอ้ยกินเล็กไหมเนี่ยหอมไม่เล็กครับ ก็ ไปเอาพ่อแม่มานะครับถ้าวันหลังออกซิเจนก็จะจับไปขายครับ มีคนอยากได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ปล่อยไปก่อนให้ออกซิเจนมาก่อนนะ โดน โอ้ยโดนไอ้แค่อีกแล้ว โอ้ยนึกว่าจะใหญ่ โดนพี่แค่ครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง แค่ เจ้าถิ่นครับ ก็ปล่อยเหมือนเดิมครับตัวเล็ก ไป ก็น่าจะหมดแล้วครับ ไม่มีตัวแล้ว วันพรุ่งนี้ครับค่อยเจอกันใหม่ ตอนเช้า ก็ มีปลาปาก2ตัวครับกับทำไป หลุดมือไปตัวนึง <laughs> เสียดายเสียดายอยู่ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ พรุ่งนี้น่าจะมีลุ้นปลาใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าเราตามเหยื่อลูกปลาเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เหยื่อปลาบางนะครับ โอเค ไปสุดท้ายแล้ว เอาปลาเล็กมาเปลี่ยนเป็นปลาใหญ่ โอเคครับไปแล้วครับ ขอบคุณที่ เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ไปแล้วครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ งานนี่ครับผลงานเรา ปลามองกับปลาบิดครับ ไซส์นี้หลุดมือไปตัวหนึ่งครับเสียดายโอเคครับไป